เป็นข่าวใหญ่เลยครับยืนยันแล้วประกาศโดยรัฐบาลแล้วนะฮะ1 ตุลาคมครับคุณผู้ชมครับ ขึ้นค่าแรงขั้นต่ำพร้อมกันทั่วประเทศทุกกิจการ400 บาท ยืนยันโดยคุณพิพัฒน์รัชกิจประการนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและรองนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินชาญวีรกูล
อืม
พูดเหมือนกันทั้งสองท่านโดยเฉพาะคุณอนุทิน เนี่ยประกาศที่ลานคนเมืองบนเวทีการจัดงานวันแรงงานแห่งชาติประจำปี ขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ400 บาทจะมีการเร่งออกกฎกระทรวงว่าด้วยการคุ้มครองคนทำงานบ้าน
เพราะว่านี่ถือเป็นนโยบายสำคัญไม่น้อยกว่านโยบายดิจิตอลวอลเล็ตต้องให้พี่น้องผู้ใช้แรงงานได้ปรับค่าแรงขั้นต่ำเป็น 400 บาทนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้านะครับ ขอเวลาถึงวันที่ 1 ตุลาคม ซึ่งจะเป็นการ ถือว่าเป็นปีงบประมาณของรัฐบาล แล้วเราก็จะดำเนินการนะครับให้ราบรื่นที่สุด
คือตอนแรกที่ฟังเนี่ยคุณผู้ชมฮะก็ยังเฮ้ย ทั่วประเทศเลยเหรอ เฮ้ย
ใช่ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราทราบกันว่าจะมีการขึ้นค่าแรงช่วงที่ผ่านมานะคะ ขึ้นเป็นบางกลุ่มอาชีพ บางพื้นที่อย่างเงี้ย
ใช่ โรงแรม4ดาวพนักงาน50คน10จังหวัดอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วพอประกาศว่า1 ตุลาก็ยังสงสัยกันอยู่
พี่ไก่เช็คข่าวใหม่ <laughs> บอกเช็คก่อนเช็คก่อนใช่หรือเปล่า
เขามีวงเล็บอะไรต้องหารือกันก่อนหรือเปล่าต้องประชุมไตรภาคีอะไรหรือเปล่าปรากฏต่อมาอีกคนหนึ่งที่มายืนยันแล้วชัดเจนเลยคือคุณพิพัฒน์รัชกิจประการครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานจริงๆเนี่ยบนเวทีเดียวกันนะครับแล้วก็มาให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมว่ามติประกาศแจ้งปรับค่าแรงขั้นต่ำ400 บาท เพื่อให้เกิดการเท่าเทียมกันทั่วประเทศทุกจังหวัดทุกอาชีพขอให้เริ่มต้นพร้อมกันคือ1 ตุลาคมนี้
เราปรับ ค่าแรงขั้นต่ำเป็นภาพรวมทั้งประเทศทุกอาชีพนะครับแต่ก็บอกแล้วไงครับการที่ทุกอาชีพไม่ใช่ว่าจะไปไหวทุกอาชีพอันไหนอาชีพใดที่ไม่ไหวก็ให้แจ้งทางรัฐบาลมาเราจะได้เข้าไปช่วยสนับสนุนให้เขาเดินหน้าไปได้นะครับเพราะฉะนั้นการประกาศค่าแรงขั้นต่ำเราจะประกาศเป็นภาพรวมทุกอาชีพทั้งประเทศไทยในวันที่1ตุลาคมที่จะถึงนี้ครับ
77 จังหวัดเลยครับคุณผู้ชมครับนักข่าวก็พยายามถามย้ำก็คงสงสัยเหมือนกันที่เรางงกันอยู่77เลยเหรอนี่รวมภาคใต้ไปด้วยไหม
3จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยหรือเปล่า
รวมครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นปัตตานียะลานราธิวาสก็จะมีการปรับค่าแรงขั้นต่ำขึ้นพร้อมกันอย่างเท่าเทียมทั้งหมด และจะศึกษาต่อไปว่าจะสามารถปรับขึ้นเป็นขั้นต่ำ600 บาทได้ไหมภายในปี 70 จะต้องทำอย่างไร แต่ถ้ารัฐมนตรีพิพัฒน์ท่านก็ย้ำตอนหลังว่าเอาตรงๆก็กังวลเหมือนกัน ก็มีความกังวลเหมือนกันใช้วิธีการอย่างนี้นะฮะคุณผู้ชมฮะคือมันยังมีเวลาก่อนจะไปถึงเดือนตุลาคมก็ประมาณ 5-6 เดือน รัฐมนตรีพิพัฒน์บอกว่าเดี๋ยวจะให้คณะกรรมการไตรภาคีเนี่ยทำการศึกษาในแต่ละสาขาอาชีพ รวมถึงรับติดต่อประสานจากกลุ่มผู้ประกอบการด้วยนะ
ค่ะ
ถ้าสงสัยหรือคิดว่าตัวเองไปไม่ไหว ขอให้เข้ามาคุย ไม่ใช่จะไม่ปรับให้แต่เดี๋ยวรัฐบาลจะช่วยเพิ่ม up skill ให้ จะช่วย up skill จะช่วย re skill พนักงานให้ทั้งหมดทั้งมวลนี้ จะ ขึ้นพร้อมกันยืนยันอีกครั้งคือ1 ตุลาคม กังวลก็คืออาชีพอิสระที่มีลูกจ้างจะแบกไม่ไหวหรือเปล่าสำหรับค่าแรงขั้นต่ำ400 บาทนี้
ค่ะ
รัฐบาลก็จะเข้าไปช่วยยืนยันว่ารัฐบาลจะลงไปดูแลทุกสาขาอาชีพเลยนี่ประสานกับทางฝั่งมหาดไทยกับคุณอนุทินและเดี๋ยวจะมอบหมายให้5เสือแรงงานในแต่ละจังหวัดทำงานร่วมกับมหาดไทยทำงานร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดแล้ว1 ตุลาเฮด้วยกันทั้งประเทศเลย โอ้โหคุณผู้ชมฮะ เดี๋ยวต้องรอติดตามจริงๆประชุมไตรภาคีเนี่ย14 พฤษภาคมตอนแรกยังนึกว่าจะมีรายละเอียดออกมานะว่าจะขึ้นจังหวัดไหนยังไง
ค่ะ
ถ้าฟังแบบนี้ ก็คงจะประชุมเพื่อ upskill กันเหรอฮะให้กับกลุ่มบรรดาผู้ประกอบการว่าจะไหวไม่ไหว เช่นเดียวกันกับท่านนายกรัฐมนตรีครับคุณเศรษฐาทวีสินโพสต์ข้อความเนื่องในวันแรงงาน คือในพารากราฟแรกกับพารากราฟที่2ก็พูดถึงว่าแรงงานไทยก็ต้องมีเงินเดือนมีค่าแรงขั้นต่ำ ประเด็นหลักจะอยู่ที่พารากราฟสุดท้าย ผมไม่ลืมคำมั่นสัญญานะครับ
นี่แหละ
ผมไม่ลืมคำมั่นสัญญาผมจะยกระดับเงินเดือนและค่าแรงขั้นต่ำผมจะลดรายจ่ายและเพิ่มเงินในกระเป๋าให้กับประชาชน 1 ตุลาคมฮะ
ค่ะ
คือคุณผู้ชมก็บันทึกเทปรายการเราเอาไว้นะ
ว่ามีเสียงของรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง
อย่างน้อย2ท่าน
ใช่ค่ะ
ที่ออกมายืนยันว่าพร้อมกันทั่วประเทศทุกกิจการครับ